สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ วันนี้นะมีมีดหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อรุ่งนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อเดิมก่อนนะคะ ค่ะ ด้ามงาแกะสลักนะคะ ด้ามงาแกะสลักฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ นะคะ เป็นไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะนะคะ อันนี้นาคนะคะ อันนี้นาค อันนี้เงินนะคะ ทุกท่านแหมนี่เงินนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ มีความละเอียดอ่อนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ปานีตมากๆเลยนะคะ ด้านนี้ก็ ด้ามนี้ก็จะเป็นงาช้างแกะสลักนะคะ ทุกท่านเป็นปู่พระฤาษีเดินดงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีความสวยงามมากๆเลย ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับพกพานะคะ เท่านี้สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าเนาะ ท่านชายก็อาจจะมีกระเป๋าเป้ ท่านหญิงก็จะใส่กระเป๋าตะพายที่ใส่โทรศัพท์ใส่ตังก็ได้นะคะ ทุกท่าน ไปไหนมาไหนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ พ้นเ, เดินทางไปไหนนะคะ อาจจะมีวิญญาณที่ไม่ดีนะคะ ทุกท่านมีลมเพลมพัดนะคะ นี่ค่ะ เทพสตราจากนารายณ์นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ปิดสนิทเลยนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นอาวุธของเทพเจ้านะคะ เป็นอาวุธของเทพเจ้าเนาะนะคะสันก็สวยค่ะ หนาค่ะนะคะ สันหนามากๆเลยนะคะ นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็น ด้ามงาแกะสลักนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ บูชาไปไว้ติดบ้านหรือว่ามีร้านค้าการค้าการขายมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าเรามีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ทุกท่านต้องพกพานะคะ ต้อง บูชาไปนะคะ ทุกท่านค่ะ อาจจะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะนะคะ นี่ค่ะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วกว่านะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นไม้ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเป็นไม้เอ่อ ไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ มีพุทธคุณในตัวนะคะ ที่จะเอามาทำด้ามมีดและฝักมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเทพสตราจากนารายณ์เหมือนกันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ปิดด้วยเงินนะคะนี่ค่ะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะ อาจจะเอาใส่ในเก๊ะรถหรือว่าบนเอ่อ อาจจะเอาใส่กระเป๋าสะพายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดหลวงพ่อลุ่งแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านที่ทำออกมาแล้วก็มาให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะคะ นี่ค่ะเป็นมีดชาวบ้านมีดทำง่ายๆนะคะ เป็นช่างชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คุณตาท่านพกพาตลอดนะคะ ท่านใช้มาตลอดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เวลาท่านไปไหนก็จะมีกระเป๋าเนาะกระเป๋าแบบสมัยก่อนเย็บเอาเขาเรียกย่ามนะคะ ทุกท่านกระเป๋าย่ามนะคะ ใส่กระเป๋านะคะ เดินทางนะคะ ไปไร่ไปนาไปป่าไปเขาเนี่ยค่ะ มีรอย จานรอยลงคาถาอาคมด้วยนะคะนี่ค่ะ เป็นของคน ของคุณตานะคะ ท่านใช้มายาวนานแล้วตอนนี้ก็ท่านอายุมากนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านอายุมากแล้วก็จะตกมาเป็นของลูกชายนะคะ ที่น้ำได้มาจากลูกชายท่านนะคะนี่ค่ะ ลายเสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นฝังตะกรุดอยู่ตรงนี้นะคะ นาคเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเปรี้ยเลยเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าแบบเดิมๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใด อยากบูชานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เอาไปติดบ้านไว้เนาะเอาไป บูชาไปติดบ้านให้ท่านปกปักรักษานะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะ ทุกท่านอาจจะ มีวิญญาณเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านอาจจะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ท่านจะก็จะปัดเป่านะคะมาลายหายไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆเป็น ของศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นของมงคลนะคะ ท่านจะอัดไปตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นช่างชาวบ้านนะคะเดิมๆนะคะ มีดเป็นมีดพระขรรค์นะคะ มีดเอาไปทำน้ำมนต์มีดครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเป็นมีดพระขรรค์หลวงพ่อลุ่งนะคะนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านก็จะเอาเชือกนะคะ รัดไว้แบบง่ายๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านพกพาใช้ตลอดเวลาท่าน ทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านเอาไปทำน้ำมนต์เนาะ ทำน้ำมนต์หรือว่าไปไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยเป็นมีดพระขรรค์ของหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ